มากครับท่าน เขาก็เว้าให้ได้ข้อคิดเนาะเว้าให้ได้คติเนาะเพื่อน เพื่อนนะ เพื่อนนะพูดนะ กิโลหนึ่งเป็นเฮี้ยนก็ได้ อืม เว้าไปเว้าได้เงินได้ค้ำกับเว้าโลดพี่น้องข่อยบ่ซีเรียสดอก ออฟฟิศและบ้านใหม่มีผลกระทบจากแผ่นดินไหวไหมบอสไม่จ้า มันไม่มี ค้างไปยังช่วงมันลม มันล่มแล้วมันสั่นสัญญามันก็เลยหาย มันล่มสัญญามันก็เลยหายพี่น้อง ตั้งแต่แผ่นดินไหวมามันค้างค่ะน้องบิ๊ก บอมันเกี่ยวกับลมมันเกี่ยวกับแผ่นดินไหวดอกสัญญาณน่ะ สัญญาณไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหว มันเกี่ยวกับลม ไปลูกไปไปไป ไปไปไป เอ้ยน้องมา บรรยากาศ บ้านห่างจากเซ็นทรัลแค่สิบนาทีเองไปไปเซ็นทรัลก็ง่าย มันอยู่ชานเมืองไงเราอยู่ชานเมือง ชานเมืองกับขี่ไปนี่กับแม่นนี่ไปฟินขับกับไปสร้างนี่แหละพี่น้อง ฟินขับพี่บ้านฟินแลนด์กับไปทางนี่แหละ ฟินขับของพี่บ้านฟินแลนด์นะ บรรยากาศทุ่งนาดีดี บรรยากาศทุ่งนา เพื่อนสร้างหลายกันล่าง ถ้าใครติดตามจะรู้ว่าผมก็เป็นอย่างนี้แหละก็ไลฟ์สดอย่างนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วก็ไลฟ์สดมาอย่างนี้มาโดยตลอดอยู่แล้ว ก็เป็นนักไลฟ์ไหม เขาเป็นนักไลฟ์เลยพี่น้อง นักไลฟ์สด ตดก็ไลฟ์ กินข้าวก็ไลฟ์ พาชมบรรยากาศ คันข่อยร้องเพลงข่อยก็ร้องเพราะได้ดอกพี่น้องข่อยร้องเพราะได้โดนดอกคันข่อยเบ้าเนี่ยข่อยเบ้าได้สุดพลังนั่นล่ะ พูดได้สุดพลัง โอ้ยขั้นหืม สงสัยน้อง ต้นไม้ข้างหลังก็บริตัดเด้ ต้นไม้ยางยางหมดทุกต้นเด้เนี่ยบริตัดต้นไม้เด้พี่น้องย่างหมดทุกต้นเด้ ยางเหมือนสุดต้นนะบอกไว้ก่อนต้นไม้เนี่ย บรรยากาศดีมากบอกเลยหลังบ้านค่อยนี่บอกเลย คอยบอกเลยบรรยากาศหลังบ้านข่อยนี่ ต้นไม้ข่อยไปตัดจะต้นเด้ต้นไม้ย่างเบิดได้นี่ เอฟซีว่าจะตัดด้วยนะต้นซ้ำซากับไปตัดจงไว้เหมือนเลย จงไว้ ทำไปต้อนรับ เอฟ ซี แหละไม่มีอะไรมากหรอกข่อยก็อยู่ใน เอฟ ซี อ่ะพี่น้องข่อยจะเฮ็ดให้ผู้ใดอยู่ เอฟ ซี มาหยามมาเที่ยวหาเขากับต้อนรับ เอฟ ซี อืม ทำไป เอฟ ซี มาเยี่ยมมายามเพื่อจะได้มาเที่ยวหา มากินข้าวแรงมากินข้าวบ่ายน้ำตัว เอฟ ซี แฟนคลับกันได้เนาะอืม พี่บ้านฟินแลนด์อยู่บ่มื้อนี้แม่แม่สิไปเฮ็ดน้ำเด้อกับมาตัวบัดนี้ อืม กับว่าไรมาหยังมาต่อสู้กันอยู่นี่เฮามากิน เรายาป่าปิ้งอยู่นี่ ธรรมชาติรังสรรค์พี่น้อง ต้นไม้ต้นไหล